ช่วงวันหยุด ใผๆ ก็ใค่แอ่ว สวัสดีครับ วันนี้ผมจะปามาผ่อบรรยากาศตี้ศูนย์บริการท่องเที่ยวดอยม่อนจองบ้านมูเซอ ตำบลม่อนจอง อำเภออมก๋อย จังหวัดเจียงใหม่นะครับ วันนี้เป๋นวันหยุด เฮาก็จะหันว่ามีนักท่องเที่ยวนักขนาดตี้มาแอ่วผ่อความงดงามบนดอยม่อนจอง และมาสัมผัสบรรยากาศตี้หนาวเย็นตี้นี่ สำหรับใผตี้ใค่มาแอ่วแต่กังวลเรื่องอาหารก๋านกิ๋นนั้นก็หายห่วงได้เลยนะครับ เพราะหน้าศูนย์บริการนักท่องเที่ยวเปิ้นมีของกิ๋นนักขนาด บ่ว่าจะเป๋นไก่ทอด เย็นตาโฟ ขนมไทย หมูจุ่ม น้ำปั่นผลไม้สดๆ จากดอย และกาแฟลาหู กาแฟตี้ขึ้นจื้อของตี้นี่เลยนะครับ ในส่วนของตี้พักนั้นก็มีอยู่หลายตี้เลย บ่ว่าจะเป๋นม่อนจองฟาร์ม ม่อนจองโฮมสเตย์ ม่อนจองวิวงาม และบ้านพักน้าปีปอนะครับ ซึ่งตึงหมดนี้ก็ล้วนอยู่บริเวณตางผ่านศูนย์พอดีเลย สำหรับนักท่องเที่ยวท่านไหนตี้มาแอ่วแล้วมีใจ๋ใค่ทำบุญ ก็สามารถร่วมทำบุญกับโฮงเฮียนบ้านมูเซอได้เลยนะครับ เพราะวันตี้ 10 ถึง 11 ธันวาคมนี้ ตางโฮงเฮียนบ้านมูเซอเปิ้นจะมีก๋านจัดผ้าป่าสามัคคี ทั้งนี้ก็เพื่อสร้างศาลา ปรับปรุงระบบน้ำในโฮงเฮียน และก็พัฒนาระบบก๋านศึกษาหื้อกับละอ่อนโฮงเฮียนบ้านมูเซอตวยนะครับ สุดท้ายนี้ผมก็ขอหื้อกู้คนแอ่วอย่างปลอดภัยและมีความสุข มาแอ่วกั๋นนักๆ นะครับ